ทุกวันนี้บนถนนเยอะมาก ไม่ว่าจะโดนตัดหน้าหรือโดนเบียด ถึงเราจะขับรถดียังไง แต่อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ทุกเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ Motovision รุ่น A1 กล้องที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะ ใช้งานติดตั้งง่าย และที่สำคัญเริ่มถ่ายทุกครั้งเมื่อสตาร์ทรถ biker หลายคนเลือกใช้ Action Cam แต่ข้อเสียของกล้องก็คือต้องชาร์จแบตทุกคืน ใช้งานยุ่งยากราคาแพง แถมยังหนักหมวกกันน็อกอีกด้วย กล้อง Motovision รุ่น A1 สามารถช่วยคุณได้ ตัวกล้องที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะติดตั้งบนตัวรถไม่เกะกะกันน้ำได้ 100%ที่สำคัญมาพร้อมกับระบบ Auto Start เริ่มถ่ายทุกครั้งเมื่อสตาร์ทรถ และระบบ Auto Loop ถ่ายได้ตลอด เมมไม่มีวันหมด เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เพียงแค่ถอดเมม และนำไปให้ประกันเพื่อเป็นหลักฐาน แค่นี้คุณก็ไม่ต้องเถียงกับคู่กรณีอีกต่อไป และสำหรับลูกค้าที่สนใจตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้เท่านั้น จากราคา 1,290 บาท เหลือเพียง 899 บาท เก็บปลายทางทั่วประเทศ ปลอดภัยหายห่วง สนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่างหรือแอดไลน์ @motovision รีบๆหน่อยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด